สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณานะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ ไลน์จะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักดูภาพนิ่งได้เลยนะคะ ภายในวันนี้เปิดให้เช่าบูชาที่ สามร้อย เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ พี่ๆ จะขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จพร้อมกรอบนะคะ ด้านหลังกรอบเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปองค์ที่สอง องค์ที่สองเป็นเบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้ไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้นะคะ เขย่าแล้วมีเสียงนะคะพี่ๆ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ เบี้ยแก้องค์นี้นะคะ เขย่ามีเสียงนะคะ
Power off.
เป็นองค์ที่สองนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สาม องค์ที่สาม อ่า หลวงพ่อพระพุทธโสธรนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ หลวงพ่อพระพุทธโสธรนะคะ เป็นองค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ พี่ๆองค์นี้นะคะ พระสมเด็จนะคะ องค์ที่สี่ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด ค่ะ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่ห้านะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกเป็น หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ที่หก รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ค่ะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นองค์ที่หกนะคะ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดเป็นอ่าพญาครุฑนะคะพญาครุฑหลวงพ่อเสงวัดบางนานะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่แปด องค์ที่แปดเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นองค์ที่แปดนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่เก้านะจ๊ะ องค์ที่เก้าเป็นอ่า เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นองค์ที่เก้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ พระสมเด็จจิตรลดานะคะ ค่ะ พระสมเด็จจิตรลดานะคะ เป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสอง องค์ที่สิบสองเป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ เป็นองค์ที่สิบสองนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบสาม องค์ที่สิบสามเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ค่ะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นองค์ที่สิบสาม ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักมาดูภาพนิ่งได้นะจ๊ะ ทางไลน์นะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสี่ องค์ที่สิบสี่พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ พี่ๆองค์ที่สิบสี่นะคะ ต่อไปองค์ที่สิบห้านะคะ องค์ที่สิบห้านะคะ เป็นพระตะกั่วสนิมแดงนะคะ พี่ๆ พระตะกั่วสนิมแดงไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้นะคะ พี่ๆเป็นองค์ที่ อ่า อ่า อะไรนะ สิบห้า สิบห้านะคะ ขออภัย องค์ที่สิบห้า ต่อไปองค์ที่สิบหกนะคะ องค์ที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบหกนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดนะคะ องค์ที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พี่ๆเป็นองค์ที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบแปด องค์ที่สิบแปดเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนพศสองห้า สองพันห้าร้อยเจ็ดนะคะ นะคะ พระอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นองค์ที่สิบแปดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้า องค์ที่สิบเก้านะคะ เป็น อ่า เหรียญรอสี่นะคะ องค์ที่สิบเก้า ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบเก้านะคะ ค่ะ พี่ๆวันนี้ก็ให้ดูครบทุกองค์แล้วนะคะ หนูเปิดให้เช่าบูชาที่สามร้อยบาทนะคะ ทุกองค์นะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักมาดูภาพนิ่งได้เลยนะคะ ค่ะ ฝากพี่ๆติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเวลาประมาณหนึ่งเกือบเกือบหนึ่งทุ่มนะคะ หกโมงครึ่ง หกโมงสี่สิบประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ